ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FillTER TH การอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเปิดกล่องกิจกรรมฟรีอันนี้กันนะครับนี่ ก็คือเราตอนที่เราชนะผู้หญิงเนี่ย แต่ละครั้งเนี่ย เราก็จะได้กล่องมาถึงแพ้เราก็ได้นะครับ ทุกคนนะครับ โอเค เราจะมาเปิดกล่องรางวัลผู้ชนะก่อนเลย อันนี้เป็นรางวัลความพยายามก็คือ รางวัลที่ผู้แพ้เวลาเราโดนต่อยน็อกดาวน์เนี่ย เราก็จะได้กล่องสีเทานี้มาเนี่ยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเปิดที่รางวัลนักสู้เลเวลหนึ่งนะครับ มันมีทั้งหมดสี่เลเวลนะครับ นะ รางวัลนักสู้เลเวลหนึ่งมาเปิดกันเลยครับ ปั้งได้กองไฟ เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไว้ก่อนก่อนรองสุดท้ายนะครับ นี่รางวัลนักสู้เลเวลสองผมมีสองกล่องนะครับ เปิดทีละกล่องครับ ดูครับจะได้อะไรครับ ได้โกร้อยหนึ่งครับ ก็ยังดีกว่าได้บัตรครับ อันนี้ได้บัตรกองไฟผมไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับ รางวัลนักสู้เลเวลสามนะครับ ทำไมมันดูเหมือนเหมือนกันวะ เออ มันก็เหมือนกันแต่ว่าเพียงแค่อันนี้นะครับ มันเปลี่ยนเป็นเจ็ดวันอยากสามวันนะครับ อันนี้ส่วนกูก็เหมือนเดิมครับ มาดูกันนะครับ เปิดไปเลย ได้กองไฟเจ็ดวัน อีกอันนึง ปัง โอเค เราจะมาดูรางวัลนักสู้เลเวลสี่กันนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเปิดกันเลย ปัง ของโคตรดีนะครับ มา อันรองสุดท้ายไม่ต้องลุ้นนะครับ ว่าจะได้อะไร อันนี้ห้าอันนะครับ โอเค ก็เหลืออีกอันนึงนะครับ นี่นะครับ พระเอกของ เอ้ย นางเอกของเราครับ นางเอกมวยของเรานะครับ นะ ที่โดนเราต่อยมานะครับ ก็นี่นะครับ ก็เป็นชุดเซ็ตนะครับ ที่ไม่สามารถแยกส่วนใส่ได้นะครับ นะ โอเค รางวัลนักสู้อัลติเมทนะครับ ก็คือเราต้องอันนี้นะครับ ทำง่ายมากนะครับ ผมเก็บโทเค็นอยู่สามวันครับ แต่จริงๆเก็บ สองสามชั่วโมงอ่ะ มันก็ได้แล้วนะครับ แต่ผมขี้เกียจครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ปุ้ง เอ้า แยกส่วนได้นี่นา นึกว่าจะแยกไม่ได้ นะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยว เรามาใส่ให้ดูกัน
É hora do show.
อ่า โมโค เลือก แล้วมาแต่งตัวให้ดูครับ เอาหน้ากากออกแป๊บ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็ ก็จะมีหมวกนะครับ โอเค เดี๋ยวแยกส่วนแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ ก็จะมีหมวก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แยกส่วน เอ้ย ไม่ต้องแยกก็ได้ หมวกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีหมวก แต่ผมชอบผมมันนะ เอ๊ะ ปากมันชอปเปอร์เลยเว้ย นี่ปากดำ ปากดำ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ นี่ พลาสเตอร์ติดนะครับ แล้วเสื้อ แป๊บนึงนะ เอา แยกส่วนใหม่ทั้งหมด ใครเชิญมา นี่นะครับ หมวกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีผมสี ทองทอง ว้าย เพิ่งเชิญ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูหน้ากันนะครับ เดี๋ยวถอดหน้ากากออกก่อนนะ โอเค มาดูเมคอัพกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะปากดำนะครับ เหมือนมีรอยแผลอยู่ข้างๆด้วยนะครับ นะ ต่อมาเป็นเสื้อครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้านะครับ นี่นะครับ สวยมากๆเลย แต่ว่านวมนี่ไม่สวยนะ บุบเบี้ยวไปนิดนึงนะครับ มีเหลี่ยมด้วยนะครับ นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่มาดูกางเกงครับ กางเกงก็ไม่มีอะไรมากอะ แต่ว่าทำไมมันแต่งชุดแปลกๆวะกางเกงเนี่ย กางเกงก็มีลายฟ้าๆนิดหน่อยนะ ก็มีสนับเข่า แต่ทำไมมีข้างเดียว แล้วถุงเท้าก็ยาวข้างเดียวด้วย มาดูรองเท้ากันก็เป็นรองเท้าส้นสูงนะครับ ก็โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับชุดนักมวยนะครับ ผู้ชายก็แจกฟรีนะครับ แต่ว่ายังไม่เข้านะครับ กิจกรรมนะครับ อ่า เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมใหม่มานะครับ นี่นะอะไร อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ก็ ยังไงอะ อันนี้นะครับ ก็เป็นลงเล่นห้ารอบนะครับ ทำได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือ สกายวิง แล้วก็จะมี สกายวิงเนี่ย หลายคนก็น่าจะรู้นะครับ เพราะว่าอันนี้ใช้ตอนโดดร่มนะครับ แต่เราจะขี่สกายวิงมาจากเครื่องเลยนะครับ แต่ว่าจะลงเร็วกว่าเดิมไหมก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะ แต่ว่าเราจะไม่ได้กางร่มนะครับ ถ้าเรามีสกายวิงนะครับ นะ อันนี้ก็แจกระเบิดฟรี แจกมวยปงมวยปั้มรูปปั้น เอาไปที่ตั้งเกาะรอขึ้นข้างนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาเปิดกล่องให้ดูเฉยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเนาะนะ บ๊ายบาย see you again next time.